ขึ้นนะบ่เฮือนใหม่นี่วิน
อืมสู้
อ๋อ
สู้ก่อนครับ
ตะ
งามอ่ะ
โดยสบายดีดุ
ตุ้ยเดือนสี่พูนยังคืนถึงนี่
บ่ยังบ่ขึ้นว่าซั่นว่าขึ้นแล้วนะ
เดือนสาม
อ๋อเต้าใหญ่มาพี่คักปัญญังเนาะ
นักแด้ จะขับมาคัก
ลมเย็นอยู่จ้วย
เบิดแล้วผม
ต้องกินข้าวแรงเริ่มมันนี่น่ะ
เอาน้ำกินหรอ
บ่ได้นี่กับจะคำจากไหน
โอ้ยเนาะ
จะคำจากไหน
คนขนาดเรากินยำสลัดแต่ลูกเราบอกว่าไม่ให้กินข้าวแรงบ่ได้เด้ดอกว่าพี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่นลดหุ่นพี่น้องเลย
บ่ได้แล้วดอกว่าต้องกินจะคำหน่อยเป็นความเราได้อเฮ้ยเนาะมันก็บ่
เอากินกันจะกินก็กินซะ
อิ่มคืออยู่ท้องบ่ได้แล้ว
กินตอนนั้นเนาะ
บ่คือกินข้าวบ่ได้เด้
เนาะ
น้องกินมันไปกูเป็นเลย
มันได้ฮะ
อ่ะพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมายามแรงๆเนาะ หลังจากมาแต่หับลูกหับเต้าอยู่ห้องหำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ กันเลยแม่น้องเชอเพิ่นพาแวลงมาเด่นน้ำแม่ตุ้ยเนาะ มาเปิดคลิป ตอนค่ำๆตอนนี้ก็หาโมงแรงแล้วเนาะกะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดียามแรงๆ สบายดี เอฟ ซี สบายดี หมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ หลอกม่วงแล้วนะยังแม่นดก กะแต่เรา ใหญ่ เพื่อนมาใหม่ กับบริมาดินน้ำเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะหากะสิมา มื้อนี้ จักถึงจักง่ายซ้ำใด พุ่น บ้านต้นหมอกต้นไม้ของพ่อแขกกะอือตะ เดินกว้างสะอาดงามตาดีทางเฮือนแม่น้องนิวเพิ่นเนาะ คักแน่ดีบัดนี้ พุ่นลูกหลานก็เสียงฉะนั้นฉันพันพื้นอยู่แซวๆอยู่ผู้ อ่าเดินแล้วคักแน่ดอกเนาะอยู่ใต้ห่มม่วง มันก็ลมวอยๆเย็นจ้วยๆแล้วแบบนี้ ตอนนี้ก็ค่อยคำลงแรงแล้วเนาะสี่ฮอด อัน หกโมงเลยพี่น้องเอ้ย เนาะหาโมงกลัวเลย บ่ลงมากะยาเด้อเว้ย ลมซ้ำหนาวซ้ำมันนี่ โอ้ ลมแห้งดีอู้อยู่ลมหนาวพี่น้องเอ้ยพูดไอ้ตาก็สิลงมาแล้วไปขึ้นไปลูกไปขึ้นไปดินน้องวิทย์ผู้ไป สวัสดีแน่ โอ้ย ลงมาเห็นยังนะมาสิครบ ไปคือดินเบิ่งมาต่อ ตั้งแต่เรายับง่ายใส่สวยเฮือนใหม่มากันยังบ่ได้มาใกล้มาทัดมาเยี่ยมมายามมาก่อน ขึ้น บ่ขึ้นเลยเนาะบ่ฮอดหมู่บ่ฮอดใช่มา เพิ่นมาฮอดสิมาบ่นะวินเนาะ โอ้ย ได้เฮือนใหม่ขึ้นเฮือนใหม่กะบ่ บ่ก้าวกันเฮ้ยบ่ฮอดบ่ถึงก็สิให้มาก็บ่มาแล้วเนาะ เพิ่นบ่ฮอดบ่ถึงว่า
แม่ตุ้ยขึ้นได้ไหมบ่ฮอดยังบ่ได้คืนที่เราจ้าง
บ่วิน
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี บ่วิน ขึ้นแล้วบ่เฮือนใหม่นี่วิน
สู้
อ๋อ
ก่อนครับ
ตะ
งาม
โดยสบายดีดุ
ตุ้ยเดือนสี่พูนยังคืนใช่ไหม
บ่ยังบ่ขึ้นบ่ซั่นว่าขึ้นแล้วนะ
เดือนสาม
เต้าใหญ่มาพี่คักปัญญังเนาะ
นักแด้ จะขับบ่คัก
ลมเย็นดิจ้วย สบายดีพี่ตุ้ยโดยเอาเด้อเด้อเด้อ ลมพัดแล้ว มะม่วง มากับพ่อพักเข่าเลยนี่บ่
เลยมื้อนี้
เดี๋ยวผักท้องไว้น้ำนี่แล้วสามมื้อนี้เนาะ
นี่แม่นแล้วเลย
เออแล้วเลย ลูกได้จ้ะ
บัดปาดบักม่วง
แล้วแล้วลูกเจ้าให้แล้วแล้ว
บ่ลูกตัวหนึงหั่นเด้ลูกไอ้เตอร์หั่นเด้ เออ
ตะเข้นี่แม่
ไปพูดเอานั่นน่ะติ
ยังสลัดยังบ่
แมงเชื่อเพิ่นแว่ตลาดแรงพี่น้องเอ้ยเนาะได้จำ เอ็น มา สู่แม่ตุ้ยกินบ่แม่นว่ามาซื้อมาให้เราได้มากินน้ำลาวมากินน้ำกัน <laughs> เนาะวิน หยำได้บ่ตุ้ยหยาบซัก
เออ
เออ ไข่ตุ้ยหุบอย่างได้ขึ้นมานี่ลุงตุ้ยตัวเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งป้าไข่ให้อาต้าก่อน ตกตกลูกตกมามามา เบิ่งไว้เอาขึ้นมาให้เบิ่ง ทางนั้นได้ยังชาตัวนั้น
ไข่เกิบนี่ชมชมห่อชมไม่ตุ้ยห่อชมไม่ตุ้ย ห่อชม
ชมเป็นตุ้ย โอ้ได้ชมเรื่องอันนี้
ข้าวข้าวมัน
มากินมันข้าวกินน้ำเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาก็มี
เอ้ยฝากท้องกับเราอีกแล้วสันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดย
มามา
สบายดี
ที่นี่กินซื้อข้าวกล้องมาโดดบ่แพ้เล็กน้อย
มาทันหน่อยติ
มันไม่เป็นคนทำนี่
อาต้ากินบ่ข้าวน้ำอันนี่นี่น้ำแม่น้องนิ้วนี่น้ำแม่เอ้ยวิทย์เนี่ยนิ้วนี่
เออ
หันบ่จำให้เราบ่
เองเนาะ
นิ้ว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 
มาได้ไหมลูกมาได้ไหม
มามากินแม่มากินแม่ดิ
นี่เว้ย
เอ้ยนิ้วบ่กินข้าวว่าหุ่นพากันบ่ เชื่อกะ ยังบ่ได้เมื่อฮอดเทือนเลยพี่น้องเอ้ยแม่มานี่ก่อน แม่มาดิ่นก่อน
มามามากินมากินกินหอมประเด็ก ตวด
เราจะกินยำใช่บ่จ้ะ
เอาใช้อันเจ้าชื่อยำสลัดมาให้นะ
กินกันแน่มูกินมา
แกแล้วนะโอ้ยไล่เหือยืดอันทุจ้าทุจ้าด้วยทุจ้าเนาะ จ้าไล่เหือยืดโอ้ย ลมไหมลูก ตกเลยฮะ เออหมูม่วงยำสิกินได้นี่เนาะพุ่นน่ะอ้าหมูม่วงแล้วก็เป็นหมากก็มีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ย
ปวดโลกซับ พอดีแล้วนะวินนอนนี่ใกล้ครับ โอ้เห็นไหมลูกใกล้ต้นม่วงครับอย่าชุกลูกอย่าชุกไอ้ต้า ม่วงชุกก็ล่นตุ้ยเก็บเอาแล้วนี่เนาะวินเนาะ ตุ้ยนอนนี่บ่นะ
นอนกับมืออันเฮ็ดเฮ็ดผ้าเข่ามื้อนั้นมื้อจกพันเข่าน่ะนอนอยู่นี่สองคืนยังบ่ทัน
เออ
นึ่งข้าวเฮ็ดผ้าเข่า
มันหนาวนอนพุ่นได้ที่ในเฮือนพุ่นได้ที่
ในเฮือนแม่มันนิ้วพุ่นแดะคืนนี่
เออ โยมมันหนาวเนาะ
เออมันฮ้อนได้ได้สองมื้อสามมื้อวัน
แม่นวันนี้อันบางบุญนั่นนอนฮ้อนพี่น้องเนาะใครแน่บุญน่ะ เริ่มหนาวมาสองมื้อมานี่หนาวอีกแล้วลมมาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องเอ้ยลูกเต้าก็เป็นหวัดเป็นไออยู่น่ะ เนาะดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ลม ลมมีหนาวมีวัด
แม่นไอเตอร์ก็ไอไอ มันลมเด้เดือนหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่าเฮ็ดลูกล่ะ
มินเนอร์
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มาพี่ดู
วินมานะแม่ลูก ใช้พวกแขกได้ฉัน เอาไปทางใดเลย
เมื่อก่อน เงินมาตรงไหนแล้วเพิ่งจักอ่าน
เออเราเมื่อเพื่อนเพิ่นบอก
เออมากินดังเลย
กินยังไงน่ะ แต่ประเด็กแล้ว
กินเบิดปลาเลยดิ มึงเนี่ยห่างกันใช่ไหมกับงานหน้าขอบน้องหันค่ะ นางลงแน่ลูกถือไม่ตุ้ยเลยลูก นางลงนางลง
ชมกันยังอยู่แล้ว
เออมันจะกินมะม่วงวะ
เออเป็นปลานะเพิ่นนะ
พันครับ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 
พานั่นลูก จ้างมียังกระดูกกุ๊กกัวอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะไอวินก็ได้เห็นยังลูกน่ะ เออเจ้าหน่อยก็หนักขอบ
จะได้ก็ให้หมูเมื่อนี่
เจ้าหน่อยก็ให้แล้วนี่ให้น้ำมูกแล้วนี่
แล้วหมูเมื่อกันระวังเด้อนั่งอันนี้เด้อป้า
ขึ้นครับ
ตุ้ยได้
ครับขึ้น
เขานะ
ใช่ลูก
ครับขึ้น
อ่ะกลับขึ้นลูก โอ้ย
เมื่อยน้ำเดวินเลย
ไอ้ต้าเลยเอาขึ้นมาให้น้องกินนี่ บอกน้องดิ้นอยู่ดีๆเอาก่อนเอานี่ขึ้นมาให้น้องเลย
เอาคืนได้แล้วก็ไม่ดิ่นได้พูด
เอาน้องญาติเอาน้องเอาได้บ่ น้องดึงไปเด้อยาเด้อ
น้องญาติบ่ บ่ลูกจะญาติอ้ายบ่ไปไปเห็นมาอ้ายไป
ไปไปดิน้ำไม้ไปลูกไป
ไปไป
โอ้ยให้ได้บ่ให้จับได้
ไปเบิดนั่นน่ะ
บุจัก เราคือบุกินบุจักจะมียังเป็นเด็กไว้นี่
เออ
เพิ่นนั้น
ยำสลัดดิ
อ้าวยำสลัดเนี่ยเป็นกระซ้ำ ไปกินวัดนี่ยังไม่ได้มาแล้วกูว่า
เนาะ ว่าแต่ยามาแต่หาเอารถกูอ้วนดิ
แห้งอ้วนได้บ่
ให้อ้วนนะบัดนี้
ต้องลดดอกกินรถ
แม่น
เนาะ
มีความสุขในการกิน
มันแซ่บแล้วก็พอ
กินคือกินคือไอเตอร์นี่กินแซ่บกินนัว
มาแม่ป่ะ
ไปกินกิน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกิน
มาเด้อป้าดู
โอ้ยเอากินข้าวน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
มากินอันยำผักเด้อตู้ดาวแม่น้องเซอร์ซื้อมาให้
จักไผเป็นตู้ดาวเพิ่นเฮ้ย
จัก จักผู้เดียวเพิ่นเนี่ย
นุ่มหอม
เออเป็นตู้ดาวตู้น้ำหอม
เพิ่นจงน้ำหอมให้เอิ้นตู้น้ำหอมได้บ่
อืม เอากินกินจ้ะ
มาสันเอาเข้า เอาพักยัง
บ่บ่บ่เรามากินเองเลยเรามากิน
นี่บ่นี่บ่
ผักสลัดโอ้ย
เอามากินไปที่เขาวันคำ
มาอาจารย์นี่เนาะ
เอาได้น้ำตู้
มันยามมันอันยามร้อนถูกต้องอยู่ดอกนี่เนาะลมเย็นๆเนาะ
จะบอก
มันยามหนาวลมพัดหนาวมันนี่ มอผตังมาขัง
เอ้าพออยู่
เดี๋ยวมาขังนี่มันจังบ่หนาว
กินจับเจือลูกหลานกินจับเจือ
อ่ามากินมากินสบายดีเอ้ยนิวโดย หนาวช่ำเนาะยังมันอาบน้ำได้นี่
อืมหนาวยังไม่ได้อาบอยู่ที่นี่ป่ะ
<laughs> เซ็นไว้บ่ เซ็นไว้ก่อนเนาะ
คนละบอล
คนคะ
อ๋อถึงเจียวม่วงเลยอ่ะ
อืมเรามอง
น้องเห็นยังลูกนะ เจียวม่วงจำเอ็น
แก้ว
เอ้ยถ่ายรูปใหม่ <laughs> ปุ่นได้โทรศัพท์มาถ่ายรูปเลย บ่ดุ โอ้ย ญาติกันดุร่มนะฮะร่มนะฮะร่มนะ
ไก่นี่ไก่มาให้
ญาติน้องนะลูกเด้อ บ่กินบ่ข้าวเนี่ยตาเอ้ย
แล้วมากินลาบสองมืออยู่เนาะมาเปลี่ยนกินลาบแล้ววะ กินลาบน้ำสองมืออยู่สิ
บ่กินบ่ข้าวเนี่ยลูก บ่สิบ่กินแน่เนาะเพราะว่าเพิ่นกินข้าวผัดได้เด้เมื่อกี้นี่
มึงชมอ่ะ
แม่งเชื่อชื่อข้าวผัดมาเพิ่นกินข้าวผัดเลย
จะจะป้อนมือเข้าปากน้องเด้อ
มาแม่ปัตเตอร์ทั้งนี้สิเบิดแล้ว
เอากินกินกิน
ให้หมกแตง
แกงมาตู้มาให้กินบ่
เป็นไง
ถามแม่ตุ้ยต้องหาแซ่บบ่เจ้า
ขอบคุณค่ะ
ถามตุ้ยไหมลูก
ถามตุ้ยแซ่บว่าพักอ่ะคันแซ่บซื้อมาให้อีกเด้อ
บ่ดิน
อีกเด้อ
ชื่อพักบ่มาให้แม่ตุ้ยน่ะ
เอาเราอาจจะรับลมมันหากินเด้อมันก็นั่นแหละ
มาตัวละกินซีนหมูที่วานนี่ติ ชื่อพักมาให้แม่ตุ้ยบ่บินอันดิน
เพิ่นจะกินพักเพิ่นเป็นมากินซีนเนาะมาพักมาให้แม่ตุ้ย
เราให้รถครบอ้วนวะ
ทั้งอ้วนได้เพิ่นว่า
เจ้าหน่อยพอกินดีไหม อันนั้นจะมาขนาดกินซ่าแล้วมันอันนี้
มันเสีย
แป้งมันเออแป้งมันนะ เออเจ็ด
อันนั้นไหมเอากินกินกิน
ขากล้องก็ไม่ใช่เหมือน
ขากล้องบ่มีเนาะ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะมัน
มาแม่นี่เว้ย
ยืนยืนว่าอย่างนั้นนะติ
เบอร์หาวิ่งขากล้องนะ
ยืนว่าอยู่นี่แล้วพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยเจ้าเจ้ากินอีกบ่ค่ะ
เผื่อหมู่เผื่อจบคลิปกะหมู่กินเบิดป้าได้เนาะ
คอยนะถ้าไม่น่ากินมันจบอย่างเดียวนะ
มันมันยังบ่ได้พอจบได้จ้ะ <laughs> พอพอจบก็จบรถบ่
นิว
เรื่องกินนี่ติ
นิว
ยกไปก่อนเนี่ย
จบไว้เนาะ อ่ะจัดพี่น้องเอ้ยจบไว้ก่อนจ้ะเนาะกินข้าวกินน้ำน้ำเพิ่นก่อน <laughs> บอกเรื่องไปซี่กะเจอได้ข่อยกะ
อย่ามาทันดิ
ยันบ่ทันวะ เมื่อเดี๋ยวไปหาซื้อปิ้งไก่ให้ไอ้เตอร์ฉัน
บกลงบกลง
ไว้เยี่ยมติ ทำอยู่ต่อไปแห้งกว่านี้ได้เนาะ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
แซ่บบ่
มันมีซีนนะ
บ่มีซีนได้เพิ่นน่ะ
มีนะของเราคุณอ้วนนะ
ผักบ่
มีหมูยอ
มีแต่หมูย่อและกับอันไข่เท่านั้นแหละเนาะ
ที่ว่าอันโมเมนต์พักนะ
ยังไม่ยังวินเอ้ยกระดูกกุกกัวอยู่ ไปเป็นในแห้งคาดจับแล้วด้อยดู กินมักแตงโอ้ยเนาะ เอ้า หัวได้หมดกัน
มันต้องเจ็บหรอก
โอ้ยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยโจ้คิดว่ากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อค่ะกล้องกับบ่มีเนาะ
ย่านนะเนาะ
ตื่นบ่แล้วนี่
ว่าแต่ปลาลุงก็ตื่นไม่ตุ้ยก็ตื่นมันอย่างวะ
กินข้าวก่อนกินข้าวน้ำเป็นตุ้ยก่อนมื้อนี้ฝากท้องไว้นำแม่เด้อ
ฝากท้องไว้นะมื้อนี้ จักเด้อ
นี่ กินอิ่มแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะตัดผ้ามาอีกมื้อนี้หลังจากโจ้คลิปไว้ <laughs> สักพักนึง มีผู้จับกล้องให้มีมือกล้องให้อย่าเป่าก็ลูกเสียงดังฉะนั้นอยู่นี่
ปะไว้นี่เด้อ
เนาะ เออ พอแค่มันตุ้ยให้เด้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
อันนั้นคือยังทำนาปวดผมเลยว่าอยากกินนะ
จัดอยากเนาะอันนั้นก็ได้
บืนแม่บืนนังว่าเอา
วิน
เอา
เห็นหมู่มาดินน่ะก็อยากแล้วล่ะกับมันยังกะ
เฮ้ยโอ้ยยา
ค่อยนะ
เอกกันอยู่
บ่ได้บ่
ก็มันหมดแน่ตัวของข่อย
เบิดแล้วผม
เรื่องข่าวแรกเริ่มมันนี่น่ะ
เอาเงินกินหรือเปล่า
บ่ได้นี่กับจะคำจากไหน
โอ้ยเนาะ
จะคำสักไหน
คนขนาดเรากินยำสลัดแต่ลูกเราบอกว่าไม่กินข้าวแรงบ่ได้เด้ดอกว่าพี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่นลดหุ่นพี่น้องเลย
บ่ได้แล้วดอกว่าต้องกินจะคำหน่อยแม่นความเราได้อเฮ้ยเนาะมันก็บ่
กินกันจะกินกันกินซะ
อิ่มคืออยู่ท้องบ่ได้แล้ว
กินตอนนั้น
เนาะ
บ่คือกินข้าวบ่ได้เด้
เนาะ
แล้วกินมันไปกูเป็นเลย
ได้ค่ะ
ยำสลัดตรงนึงไฟซื้อมาให้วะ
ไปกินเพราะว่าเนาะพอดีเต็มชาม
แต่คนมาเบื่อมันยังกินบ่ได้
เออกินคนเดียว
ผู้เดียวเลยบ่น่ะ
ชวนกินมาแม่มาแม่ใครก็ว่าบอกยกทั้งนี้ใช่ไหวไหวได้ล่ะ
หมู่เลยเกรงใจว่าเราเป็นหมู่อะ
แซ่บดิจนเกลี้ยงดิมันตุ้ย
ปุ่นกับลุงกำชัยมื้อน่ะ
มาหนางชื่อข้าวปุ้นพันข้าวปุ้นน้ำมัน
แอนมันก็พูดมาชูเราโลดมื้อน่ะคันพากินข้าวกินยังบ่แซ่บ
<laughs> มาแล้วนี่มานี่เด้อติ
เบิ่งให้ลูกหลานได้เนาะ
เออขนาดอัน
แต่แซ่บติขนาดไอ้ต้ายังกินได้ช่ำเมื่อกี้นี่
คนกินข้าวอะไรดิ
แม่นขนาดไอ้ต้าบอกเป็นคนบ่กินข้าวได้พี่น้องเอ้ยมาเด่นโดด
ใครกินข้าว
กินมักหลายๆเมื่อกี้นี่
ขนาดเอฟซียังว่าเห็นมันตุ้ยกินในหิวเลยเพิ่นว่าแล้วตั้งที่บ่ได้กินข้าวอยู่เลย
คือเป็นนั่นคือแบบว่าตาแซ่บตานัวติ
เห็นตุ้ยกินในหิวน้ำได้เพิ่นน่ะ
โยเนาะไปบอกเจ้าไปเบรกแล้วว่ากินยำสลัดอะยาเด้อบ่ให้เรากินข้าวบ่ได้ได้ดอกว่าต้องกินได้จากคำจากใดดอกว่า
ทำพอดีทำพอดีจังน้อยกินกับพ่อเป้น่ะกินไม่ว่ากับอะไรงัว
ทุกของเราได้จ้ะ
โยเนาะ
หลายกันเนาะ
กินนี่แน่ลงไปคลองน้ำหมูนิวอยู่แล้วถึงได้กินข้าวได้นั่นน่ะ
กินกับบ่แล้วได้เนาะ
บ่แล้ว
บ่แล้วคือข้าวได้แล้วอ่ะ
คำหนึ่งสองคำน่ะเออ
อยู่ท้องได้มันนี่ติ กินนะแม่
ประเด็กหอมชวน
กินอิ่มไม่ได้
เออจำกับประเด็กอะแซ่บ
จำก็ประเดกได้เฮาก็กินนี่นะ
มาส่งปั่นนะ
มาฝาก ทองอำลาวพี่น้องเอ้ยโชว์ปั้นว่าไง
นะ
ไปจกอีกอันปั้นที่สามรถญาติแม่น้องนิวเพิ่นว่าแน่ซ้อมอยู่ดอกย่าช้าว่ะ
ว่าว่าจกข้าวปั้นใหญ่บ่
แม่นเพิ่นว่าว่าจกปั้นใหญ่แท้หน่อยย่าช้าบัดนี้
เอาจกตัวแทนไอเตอร์
หาใกล้ชองปั้นหนึง
เป็นตัวแทนไอเตอร์เลย
หาใกล้ชองปั้นหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แก้วที่จ้ำกุ้งเนาะ
เพิ่นท่วงก่อนใส่มะกอกเนาะมีมะกอกใส่
คิดออกได้คันอยู่กับเรานะ
เดี๋ยว ขับมาขับมาแห้งร่มบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หนาวแล้ว
หนาวเข้าหนาวเข้าบัดนี้เนาะ
เย็นจ้อยไป
ได้เย็นนะ
เนาะมองคุณมัน
มองมัน
มีวันบอกว่า
เนาะเนาะเนาะ
กับข้าว
หักเอาหักเอา
บ่เพิ่นให้
ยังเด้งม่วนอยู่นี่
มากินตอนเลิกได้
จ้างไม่ย่างอันนี้กะ
เอาบอก
บ่ลูกกินข้าวแซ่บนอนนับบ่นี่ก็ได้
อู้หลานไม่ตุ้ยวะ
ร้านแม่ตุ้ยก็แซ่บเบิดแล้วมึงเนี่ยมึงเนี่ยนะ
พูดว่าแค่ป้าไว้ประตูหัวตัวเก่าคุณพ่อยางมาเองนะ
เพื่อน
แม่
ย่างมาอ่ะ
หัวเถียงหน้า
ป้าไว้หัวผูก
ยางมาเอง
ยางมาเองครับพี่
สารปะคือเวียนงัวแท้น่ะ
ได้นะให้กินนี่
ยางให้งัวถึงเวรมา
โอ้อยู่เจ้าเฮ้เฮ้เพิ่นมาได้อยู่ตลาด
โอ้ยบ่วินย่างมาแต่พุ่นบ่ล่ะย่างมาแต่เถียงเก่าพู
ยางมาเถียงเก่า
โอ้ยชัดเก่ง
เราว่าไม่ไม่เอารถออกไปแต่นะหาบ่เห็นแล้วน้ำห้อง
เบิ่งแน่เสือเพิ่นก็เฮ็ดเลื่อนขลาดอยู่ โอ้ยวินเลย
หนาวได้คนหนาวใส่ชุดใส่กางเกงที่ไหนเหี่ยวจังไหนเหี่ยวอยู่
เออแม่ตุ้ยก็ไปนอนพุ่นแน่เนาะเฮือนแม่น้องนิวพุ่นแน่บ่
แม่นอนเพิ่นเบิดเดี๋ยว
หนาวเนาะลมหนาวพี่น้องเอ้ย
แม่ที่สิไว้วันห้องตัวเองนอนว่า
ห้องยังซาน่ะ
ของเขา
ต้องดีกว่า
ไม่ชอบ
ห้องคนนอนอยู่พี่มันห้องเข้ามันปิดประตูแอมพาคักแน่
เพิ่นนอน
ต้องมาได้ก็เห็นว่าได้เห็นว่า
อืม
ทีง่ายได้จะชอบเดี๋ยวให้มันเบิดไว้อยากข่าวนอนเดี๋ยวว่าฉันบอก
สีได้อะตะกี้จนเนืองเนาะมันไม่ได้นั่นน่ะ
เพิ่นใส่สีหน่อยนะ
เออมันห่อนเลยเดี๋ยวอันไม่ได้กินมันอย่างนี้นะ
บ่มีแต่ว่ามามามาไว้เผื่อ
มาเผื่อไว้นึ่ง
มาเพื่อแล้วเนาะคำสิมาก็เตือนแล้วได้บ่
ใช่กันหนึ่ง
อืม
มาเนี่ยแผนกหนึ่งก็แม่นเพิ่นเด้แผนกหาเนี่ยหาของกลับมาแม่นเฮาสิเนาะ
เพิ่นมีข่าวเลยติ
มีเข่าเลย
เฮาก็มีกลับบ่
คือได้แบบ
แล้วบัดว่าอยากให้แม่ย่าเข้าไปนอนในบ่จะเอามือทีกิน
เออ
นึกจะว่า มาหนึ่งอยู่พี่เลิศเขาว่า
อีกันไว้เห็นแล้วบ่ นอนนอนแหะกันอยู่หั่นแล้วจังอุ่น
แล้วบัด
มันจังอบอุ่นเด้
มันจะให้เอาเข้าให้ลูกไผ่เข้าเมื่อทีอยากให้มันเบิดมันเข้าไปนอนแบบนี้
นอนในเฮือนพุ่นแล้วเนาะวินเนาะก็นอนนำไอ้วินพุ่นแล้วจังอุ่น
ถ้าขึ้นท่านลง เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
นอนพุ่น
อ่า
หากันนอนมื้อบุญนั่นแหละ
เนาะ
แล้วหานอนทองคืน
ต้องสิอุ่นอยู่ดอกเนาะวินเนาะเฮือนตัวเนาะ
เนี่ย
โอ้ยลูกโอ้ยจักมันยังอ่ะน่ะบ่ เฮ้ย เพิ่นก็ม่วนนะเพิ่นก็จักหน่อยหมู่เมื่อป้าได้แล้วหมู่เพิ่นสิบ่ม่วน
เอาอย่างอีกเด้พี่น้องพวกไปเอาแตง
บ่วิน
โมเมนนี่
จะหน่อยอ้ายสิเมื่อป้าเอ้ยสิเมื่อป้าได้นี่ เมื่อแล้วคำนะเมื่อหามน้ำในได้หนาวซับจะได้ต้มน้ำอาบได้เลยมันนี่
อาบแล้วข่อย
เออ อาบเลยบ่ กินอยู่นอนน้ำบ่นี่
โอเคโอเคโอเค
กินข้าวกินน้ำไปให้อาบน้ำอาบในอีกพี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวนะบอก
อยู่ผัวอยู่เลย
ป้าจะขอน้ำป้า
ผัวอยู่กับบ่ฮับแล้วนะ
จัดเนาะ
ป้า
โดยโดยโดยขน่อยจะหน่อยจะหน่อย
ถูกเอาเด้อลูกเด้อ
ขอ
ขอขอป้า
โอ้ยสั่งเลย ก็เป็นอยู่ดอกกินน้ำมันนะ
ถูกเอาลูก
ถูกก่อนถูกก่อนถูกป้าก่อน
นี่นี่คิ้ว
โอ้ย
นี่คิ้วป้า
ป้า
เพื่อจะได้กิน
ตัวปาก
มันเป็นนะ
ฮัดปากฮัดปาก
เฮ้ยวินเลย หลายอันแท้สกวิน เมื่อยได้นี่สะ ยากเด้ดอก
มีคนอยู่ที่ถือ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายดู
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายป้าไหม
ให้ป้าพวนนะให้ป้าพวนนะ
ให้พวกเลยนะ
ใช้ปวดเลยฉันได้ไปเลย
เออว่าหลาย ว่าหลายอันนั่นนะวิน
เมื่อหน่อยเธอก็ให้
เมื่อยน่าเราอ่ะ จับงานให้รถดิ
น้องให้แล้ว
เออ
ว่าหลายได้เราบ่ให้ว่าเด้
ต้องเล่าเรา
อืมเนาะวิน
เลิกเข้าบัดนี้
เออกินนะบ่ยาบ่อิ่มบ่แล้วบ่มื้อนี้ ยังสิกินอีกบ่มื้อแลง ได้อยู่บ่
ทำอยู่กับปาเตอร์นะ
โอ้ยช่องปั้น จำจากนี้ยังท่วงเลยเลยเนาะวินเนาะ
ป้าเตอร์เฮ็ดรถเฮ็ดออมตามถ้าอยากทันบืนแล้วให้เฮ็ดคอยแล้วมึงเข้าเลย
ให้คอยจกดิ
เออมึงเข้าแล้วยังมาไกลได้
แล้วปั้นสองปั้นว่าไงหนึ่งอะเนาะวินเนาะ
ก็แม่นว่า
ปั้นที่สามมาที่ท่วงแล้วอีกได้อฮะ โอ้ยขอมุกขอบใจหลายๆจ้ะมื้อนี้ก็มาฝากท้องน้ำแม่ตุ้ยพี่น้องเนาะได้กินข้าวกินน้ำน้ำ
อื่นมาอีก
อื่นมาใหม่อีกแล้วอื่นยามเด้ ติดใจเด้เนาะ มากินใหม่อีกแล้วมื้ออื่นบ่แม่นสิยาได้บ่แม่นสิว่าเกรงใจแล้วเด้
บ่ยัง
มื้ออื่นมาฝากใหม่อีกเนาะ โอ้ย
ผักขี้เหล็กจะมีต่ออีก
แกงผักขี้เหล็กบ่
เออได้กินนะบ่
เตอร์ซื้อกระดูกมาไหม
มาแกงใช่ติหนังเข้มท่านนั้นมันจังนั้นเบิดเนาะ
มีความ
ชื่อหนังเข้มได้มาใส่
ข่อยลำบากข่อยเนาะ
บ่ได้กินติเปลี่ยนเปลี่ยนแขวแล้วเนาะ
เมื่อนั้นกระแจกของจนแขวร่นดิ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
แม่งเมียเพิ่นกะ
คืนนี้ก็ป้าเลี้ยงสิ้นดาดจนแขวก็จะรุดอีกคืนนี้
จัดหลายรอบเนาะ
หลาย
ตั้งบ่ได้ให้เป็นไตกินอย่างนี้เดียวได้
เป็นตาแล้ว
ลูกปะ
เออป้าป้าฉันเมื่อไปฉันป้าเฮากับค่ำมืดเด้ ไปไปขอมุกขอบใจหลายเด้อแม่ตุ้ยเด้อกับแม่น้องนิวเนาะไปกินข้าวกินน้ำน้ำ พี่แต่ล่าไปอีกแล้ว โอ้ยขอบใจหลายอยู่ดีมีแห้ง
ใจคือกันเดี๋ยว
ใจเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำมื้อนี้ข้าวแรกแล้วแล้วข่อยน่ะเมื่อหาให้ลูกกินแล้วมื้อนี้ก็แม่น้องอ่อนแล้วบัดนี้
ข่อยก็แล้ว
แล้วเลย โดยโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยนอนลาแล้วโดย ก็กันอีกคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็มาดิน ทางหน้าแม่ตุ้ยเนาะ บินกินเด้อมาป้ามาลาแม่ตุ้ยเด้อลูกบ๊ายบายแม่ตุ้ยเด้ขอบใจเด้อแม่ตุ้ยเด้อจ้ะ ไปไปไป ไปไปพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบายดีเด้อว่าที่กูทุกคนเด้อโดยไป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 
ไปไป
บินเอ้ยเมื่อกันเด้อ บ๊ายบายบายเด้อ บายขอบใจแล้ววินเด้ออ๋อเด้อเด้อเด้อเอาได้ไหม โอ้ยเสียงสนั่นพันพืชนะเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เนาะลูกกลัวๆอยู่
ก็สิว่าอวยพรให้เพิ่น
เดี๋ยวน้องเขานั่งกันเด้อ
โอ้ยไปไปไปเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย